สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ตอนแรกว่าจะมาถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับดอกไม้สวยๆในสวนป่าแห่งนี้ค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจ นั่นก็คือเสียงบรรเลงบทเพลงกล่อมป่าแห่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าอะไร เสียงดังมากๆเลยค่ะ ทำให้เจ้าของคลิปสนใจที่จะตามหาเจ้าของเสียงเหล่านั้นค่ะ นี่ค่ะเจอแล้ว จั๊กจั่นหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ กำลังบรรเลงเพลงกล่อมป่าเพลินเลย อ้าว แล้วก็มาเจออีกหลายตัวเลย นอกจากนั้นก็ยังเจอเปลือกคราบที่ลอกออกมาเกาะตามต้นไม้เต็มไปหมด บางตัวก็กำลังลอกคราบ บางตัวก็เพิ่งออกมาจากคราบใหม่ๆ ยังเกาะอยู่ที่เปลือกอยู่เลย บางตัวก็ลอกคราบสมบูรณ์ บางตัวก็ไม่สมบูรณ์ ลองหาข้อมูลพวกเขาดู ก็พอรู้เรื่องราวของพวกเขาคร่าวๆบ้างค่ะ ป่านี้สมบูรณ์มาก ดูเปลือกคราบที่จั๊กจั่นลอกคราบทิ้งเอาไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเจอตัวนี้ กำลังดุกดิกดุกดิกออกมา ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ อย่าให้นกมากินก่อนนะ แล้วก็อย่าให้มดมากิน ดุกดิกดุกดิก ส่วนตัวนี้เป็นยังไง อ้าว ปีกติดอยู่ ไปต่อไม่ได้เลย เจ้าของคลิปมองเห็นจั๊กจั่นตัวหนึ่งกำลังลอกคราบ เลยรอลุ้นว่าเขาจะออกมาสมบูรณ์หรือเปล่า ระหว่างรอ ลองมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขาดูนะคะ จั๊กจั่น พวกเขามีช่วงอายุประมาณ 18 ปีเลยทีเดียว แต่มันจะโผล่ออกมาขับขานเสียงเพลงบรรเลงกล่อมป่าเพียง 4 เดือนเองค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 18 ปีในช่วงชีวิตของจั๊กจั่น กับการได้ขับขานเสียงเพลงกล่อมป่าเพียง 4 เดือนเท่านั้นค่ะ แม้ว่าจั๊กจั่นจะเป็นแมลงตัวเล็กๆก็จริง หากแต่ว่าพอมันขยับปีกทำเสียงแล้ว จะดังมาก โดยจั๊กจั่นตัวใหญ่และโตเต็มวัย จะสามารถทำเสียงดังได้ถึง 200 เดซิเบลเลยทีเดียว และเสียงที่เราได้ยินนั้น เป็นเสียงของจั๊กจั่นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวเมียนั้นไม่สามารถทำเสียงได้ค่ะ และเสียงที่เราได้ยินก็ไม่ใช่เสียงที่ร้องออกมาจากปากของมันแต่อย่างใด หากแต่เป็นเสียงที่เกิดจากการขยับปีกทำเสียงของมันนั่นเองค่ะ เหตุผลในการทำเสียงของพวกเขาก็มีหลายอย่าง เช่น อาจจะเตือนภัยหรือเรียกร้องความสนใจจากสาวๆจั๊กจั่นนั่นเองค่ะ ช่วงอายุยาวนานถึง 18 ปีของจั๊กจั่น หลังจากจั๊กจั่นผสมพันธุ์แล้ว จั๊กจั่นตัวเมียก็จะไปวางไข่ไว้ตามเปลือกไม้ต่างๆค่ะ เมื่อวางไข่เสร็จ ตัวเมียก็จะหมดอายุไข่แล้วก็ตายไป ซึ่งช่วงที่เป็นไข่นี้ จะอยู่ประมาณ 4 เดือน จากนั้นไข่ก็จะกลายเป็นตัวอ่อนคล้ายๆหนอน และตกลงไปฝังอยู่ในดิน และใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินเป็นเวลายาวนานถึง 17 ปีเลยทีเดียวค่ะ และเขาก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงหรืออาหารจากรากของต้นไม้ ซึ่งบางตัวก็จะอยู่ลึกลงไปในดินมากกว่าเมตรหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินได้ประมาณ 17 ปี ตัวอ่อนหรือดักแด้ของจั๊กจั่นก็จะคลานขึ้นมาบนพื้นดิน ไต่ขึ้นไปเกาะอยู่ตามต้นไม้ แล้วก็ลอกคราบกลายเป็นจั๊กจั่นมาขับขานเสียงเพลงกล่อมป่าต่อไป ตัวจั๊กจั่นจะเกาะอยู่ตามต้นไม้ และกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้เป็นอาหาร ซึ่งช่วงนี้จะมีระยะเวลาประมาณแค่ 4 เดือนเท่านั้นเองค่ะ และช่วงนี้แหละ ที่เราจะได้ยินเสียงร้องของจั๊กจั่นบรรเลงบทเพลงกล่อมป่า จากนั้นวงจรชีวิตของมันก็จะเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อเริ่มมีการผสมพันธุ์ วางไข่ หลบไปอยู่ใต้ดิน และขึ้นมาลอกคราบ เป็นวัฏจักรหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ค่ะ และในที่สุดจั๊กจั่นตัวนี้ก็ลอกคราบออกมาให้เราเห็นแล้ว รู้สึกว่าปีกจะไม่เท่ากัน เป็นการลอกคราบที่ไม่สมบูรณ์ เกิดมาตัวนี้ไม่สมบูรณ์เลย ท่าทางจะไม่รอด ปีกข้างหนึ่งเหมือนกับมีเปลือกที่ลอกคราบติดอยู่ ทำให้เจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์ บินไม่ได้ ดูเหมือนเขากำลังจะพยายามบิน แต่ว่าบินไม่ได้ เพราะว่าปีกไม่สมบูรณ์ ตัวที่ปีกไม่สมบูรณ์หลายตัวค่ะ เขาก็จะตาย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะบินได้ แล้วก็จะร่วงลงมาที่พื้น เป็นอาหารของมด หรือไม่ก็นกอาจจะมาเห็น ทำให้เขาไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปในป่านี้ได้ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยพยายามเต็มที่แล้ว แต่เขาก็บินไม่ขึ้นเลย ตัวนี้ก็เช่นกัน ปีกไม่สมบูรณ์ ก็คงไม่สามารถบินได้ ปีกข้างหนึ่งสั้นอีกข้างหนึ่งยาว ต่อไปก็คงเป็นอาหารของมดหรืออาหารของนก เหมือนเดิมเหมือนตัว ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ